Did you learn Chinese today? Yes. 对，今天我学习中文。 <laughs> 我在哪里学习中文？今天在哪里学习中文？สวัสดีครับ How many language do you know? I know English, Thai and Chinese. สวัสดีครับทุกคน อีกรอบหนึ่งหลาย ๆ ที สวัสดีหลาย ๆ ทีสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ I want chocolate, but I'm single. If you single, yeah, sure, you can have chocolate if you go to buy. เหนื่อยไหมเอาจริงๆแอบง่วงนอนนิดนึงอะวันนี้แอบง่วงนอนนิดนึงนะคะ แต่ว่าอาจจะมาไลฟ์กับทุกคนก่อน Aku cinta kamu Mahal kita Mabuhay เสียใจแฟนคลับเสียงก็หายทำไมเสียงหายอ่ะ เพราะอะไร สวัสดีครับ อุ๊ย อยากคุยกับเพื่อนอะขอเชิญคนจีนหนึ่งคนขึ้นมาคุยด้วย 你好
โอ้โห
I'm no ซี
สวั สดีครับคุณดาราดังครับผม
我学习中文แล้วนะ
学习
学习中文
很厉害
อ่า
很厉害很厉害 is mean is excellent very good.
โอเค 你说中文可以 because in here is have many 中国人。
哦，大家好，大家好，我是周杰，我是他的朋友，欢迎欢迎欢迎，如果有机会的话就来到泰国。
对对，have many Chinese people in here. He is my friend. เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่าทำงานอยู่บริษัทเก่าด้วยกัน
啊，是以前的一个同事，同事แปลว่าเพื่อนร่วมงาน
同事对同事
同事啊，同事เพื่อนร่วมงานแบบ以前以前แปลว่าเมื่อก่อน
同事对
เออเรา同事ก็ได้แบบว่า เหล่าแปลว่าแบบแก่ใช่ไหมแต่ว่าสามารถเป็นแบบเก่าได้ด้วยเหมือนกันเหล่า
อืม
เอออุ้ยไม่ได้เจอกันนานมาก
เขาบอกว่า he speaks Chinese very well.
Thank you 谢谢
Yes, he is not 泰国人 he 中国人 He can speak Thai right now. คือเพื่อนหนูไม่สามารถพูดไทยได้แล้วเพราะว่าพูดแต่ภาษาจีนนะคะ
เออ
เออ
เออจริงมึงทุกวันนี้คือแบบว่ากูแบบพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องแหละ
ไม่ค่ะ ปกติคุณก็พูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วค่ะ
กูไม่รู้เรื่อง ทุกวันนี้คือไปไหนก็บอกว่าฮะอีกรอบหนึ่ง
เออแบบภาษาไทยคุยด้วยไม่ได้ต้องพูดภาษาจีน
อุ๊ยเป็นไงเรียนเป็นไงล่ะ
อืม ก็เรื่อยๆแบบพยายามพูดอยู่ตอนนี้หาคนพูดด้วย
ตีตลาดจีน
เออแบบว่าพยายามแบบพูดเรื่อยๆเพราะว่าก็ชอบนะจริงๆก็ชอบพูดตั้งแต่ ทำงานอยู่ที่ทำงานเก่าแล้วอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เออแบบพยายามพูดพยายามแบบเถียง <laughs> เถียงหัวหน้า
所以现在我们用中文交流可以吗？
我懂一点点
อ๋อ你懂一点点
对对对
มึงกูแนะนำให้อ่านคำศัพท์แบบ SSK ช่วยได้มากจริงๆ
อ่า
เออ
ใช่ Yes, she's my friend.
ใช่ ฮี
He
อ๋อ
对我说 he
อ๋อ
<laughs> he is my friend
不好意思不好意思对不起对不起
not she.
สวยจังนี่กดติดตามได้นะชื่อเดวี่นะ
สวัสดีนะคะ你好
ติดตามผลงานได้
你们
อ้อนที่แปลว่าอุ๊ยสักแมทไหม
อ่ะมาสิ มามามา ไม่ได้แบบว่าคุยกับเพื่อนนานนะคะ
เฮ้ยจริง นี่อยู่นี่ว่าจะนัดพี่เกียวกินข้าวอยู่เหมือนกันอยู่แถวๆนี้แหละ
อืม มาสิมาสิ มาซื้อฟ้าน มาซื้อฟ้านด้วยกัน
เออเออได้ได้ได้ไว้นัดแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างไว้ช่วงนี้ยุ่ง
เออ คุณโอ้โหเพื่อนยุ่งตลอดแหละ
จะแบบ
อุ้ยพี่เกลมานี่ไง
มีเจ้าของบริษัทนะคนนี่เจ้าของบริษัทนะ
เราเป็นคนจีนนี่ไง
ไม่จะเป็นคนจีนเลย
รวบรวมคนจีนด้วยกัน
กดติดตามแล้วน่ารักมาก
เกลมาแล้ว
อุ๊ยคุณวาเกียว
花花姐姐你好
เอ๊ะชื่อจีนกูจำได้ปะ
อะไรไม่อยากจำจำไม่ได้ ไม่อยากจำไม่อยากจ
พี่เกียวยังจำได้เลยเอ้ยชื่อจีนมึงแหละ
ำไม่อยากจำไม่อยากจำจำไม่ได้
ชื่อจีนคืออะไรนะ
โจเจียโจเจีย
เออ
มีคนพิมพ์มาโจเจีย
ไม่แล้วชื่อ แล้วใครบอกอ่ะใครบอกวิทย์รู้
ไม่รู้มีคนพิมพ์มา
รู้ชื่อด้วยเหรอโจเจีย
โจเจีย
แล้วชื่อจีนเดวี่คืออะไรนะ
เสี่ยวเฟย
อ๋ออ๋อเสี่ยวเฟย ไปเฟยเออ
我叫小飞
เสี่ยวเฟย
小飞飞飞花花โจเจียโจเจีย
เออน่ารักดี
อุ๊ยคูณสอง
อุ้ยทุกคนครับช่วยกันหน่อยทุกคนช่วยกันหน่อย ทุกคนช่วยกันหน่อย ทุกคนอันนี้เพื่อนเอิร์ธเองคือกดติดตามได้นะ เออ
你们不想帮助对吗？
不想帮助
不想帮助
อ่าไม่อยากช่วยใช่ไหม
ใช่
อืมโอ้ยทุกคน
ไม่เฉียงเฉียงปังจู้สิมาปู้เฉียงปังจู้เลย
เออเสียงบางจูคือ
เฉียงปังจู้เสียงปังจู้
อยากช่วยเหรอคุณต้องบอกว่าแบบว่า ตัวตัว支持
多多支持
支持
支持
支持ใช่แบบว่า support แบบว่าเยอะๆนะอย่างนี้
โอ้ One more one people. Do you like Chinese food?
มีการ ทุกคน
Yes, 我喜欢火锅。
ฮะ
我喜欢火锅。
หัวโกคืออะไร
เอ้าหม่าล่าไง
หัวกัว
หัวกัว
เออเออหัวกัวหัวกัว
หัวกัว对我喜欢火锅
เออ วิ ภาษาภาษาจีนคุณดีขึ้นมากแล้วนะนี่
<laughs> แน่นอน ผมแบบว่าร่ำเรียนมาอย่างดี
เออ ถึงไหนแหละถึงไหนแหละเรียนถึงไหนแหละเริ่มเริ่มเรียนปะ
เรียนได้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็พยายามอยู่เหมือนกัน แบบพยายามพยายามจำศัพท์ใหม่ๆพยายามพูดอยู่
เออเออดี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 
แบบพยายามพยายามจำอะไรที่มันแบบตลกตลกแล้วมันก็จะจำได้อะไรเงี้ย
นี่ไงมีนั่นปะอุ้ยพูดได้ปะพูดไม่ได้ในติ๊ก แอป จีน
อ๋อ
เออ
อ่า
อัดบ่อยๆมันก็จะชิน
ใช่ใช่เดี๋ยวจะตั้งโทรศัพท์เป็นภาษาจีนละ <laughs>
ชอบอะไรขนาดนั้น
เลย
เออ
เพราะว่าฝึกไงฝึก
ไม่ช่วย
อุ๊ยคูณสองอ่ะทุกคน
นี่คือฝั่งนี้ไม่มีคนเลย
ทุกคนสู้ๆเราแปดวิน
ใช่จริง
แปดวินเราแปดวิน
วิเราล้มวินไหมฝั่งนี้
ไม่นะ ไม่ไม่
ฝั่งนี้เรา วินไหม
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามล้มห้ามล้ม
ยูทฝั่งนี้คือเขาไม่อยู่กันนะเขาไปไหนไม่รู้กันหมดแหละ ติดธุระกันหมด
ไม่ได้ไม่ได้ 不可能不可能
不可以
不可以不可能ไม่อันนั้นมันเป็นไปไม่ได้
อ่า
不可以
คือไม่ได้
不可以没有没有钱
ไม่有钱
没有钱
ไม่มีตังค์
你
แปดวินน่าอร่อยนะนี่อืม
你你很有钱你们很有钱
อืม
<laughs>
ไม่有钱
สวัสดีค่ะพี่พี่
อุ้ยแต่ได้แล้วนะ ก็ไม่แย่นะ เออเออไม่แย่ไม่แย่ได้แหละได้แหละ
จริงเหรอ เดวี่ 很有钱ชอบชอบพูดมากเมื่อก่อนหนีปู้กงจั่วหนีปู้กงจั่วอะไรกัน ไม่ทำงานนะไม่ทำงาน หนีปู้กงจั่ว
เออ เออ สวัสดีครับคุณหนูรีสวัสดี ครับ
Let's go, let's go.
ไม่มีใครตอบหรอก
นายวิน
อุ๊ยโอเว่นสวัสดีครับ
Your friend is handsome too. No. No.
Why you say no?
<laughs>
Why you say no?
No.
Thank you, thank you, Davy fans. Yeah, I'm very handsome.
Thank you so much, guys. Thank you for help me to นายวิน
สวัสดีพี่โอกาสเวด้วยนะครับอุ้ยนายวินทุกคน สักนิดสักหน่อยสวัสดีพี่นุ่นครับอุ้ยพี่นุ่น
我很帅。
ปูช่วยแปลว่าไม่หล่อ
不不帅啊，
ช่วย
帅
เออ
不帅
มันเป็นชอช้างมันแล้วชอช้างแล้วก็ไหวช่วย
帅
ช่วยใช่
帅不帅
มันจะเป็น ประมาณนั้น 不帅但是我确实很帅。
帅不帅 นี่ไงคือต้องแบบว่าร่ำเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะได้แบบว่าพูดได้แต่ว่าคือตอนเนี้ยรู้ไปรู้คำศัพท์นิดนึงแหละแต่ว่าพอมาเรียนเป็นประโยคอ่ะอาจจะแบบ งงนิดนึง
จริงๆเวลาพูดใช้เป็นแบบสวัสดีพี่นุ่นครับนี่ฮาวเราก็อุ๊ย
你好老公你好老婆
จริงๆเออ มีคนบอกว่านี่ฮาวเราก็ไม่เวลาพูดก็แค่แบบใช้คำศัพท์จริงๆก็พอแหละ ไม่อยากต้อง
เออมันเรียงไม่ถูกอ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกเขาฟังออก
对我很帅我很帅
บัว
我很帅
你ต้องพูดว่า你很漂亮
ไม่
你好
ฉันหล่อ
啊亲爱的นี่
ฉันเป็นสุดหล่อ ดีที่จีนเรียงประโยคแบบไทยใช่จะคล้ายๆกันแต่ว่าบางอันก็ไม่เหมือนกันนะ
มันไม่ได้ขายกันขนาดนั้นแค่แบบว่าประโยคง่ายๆ ประโยคง่ายๆแบบสองสามคำเนี่ยคือแบบเรียนเหมือนกัน
อืม
เออ
เคเอออันนี้วันนี้เรียนมา可以洗手间吗
可以去洗手间ใช่ไหม
可以ชุไม่可以洗手间
洗手间แปลว่าห้องน้ำ
ใช่ ขอเอ้ย可以ใช่可以洗手间
พี่นุ่นพิมพ์จีนไม่ได้หรอวิสักนิดสักหน่อยไหมทุกคนพี่นุ่นครับพี่นุ่นเห็นวินก้าววินฝั่งนู้นไหม
เอ้ยไม่เอานะ อย่ามาทำร้ายวินฉัน
โอเคโอเคไม่เอาไม่เอา สวัสดีคุณเจี๊ยบประกัน
可以借微信吗มาอะไรมา
ครับ
มาเหรอ
อะไรนะ
可以借微信吗
ขออีเจียจาเวชินมาไอ้นั้นอะ
มันก็แปลว่าห้องน้ำเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่เคยอีเคยแปลว่าได้ใช่ไหมจาแปลว่าบวกแล้วก็เวชินแปลว่า วีแชท
อ๋อ
แบบว่าสามารถแบบเพิ่มเพื่อนได้ไหม
นี่ นี่ ไปขอบ่อยแน่เลยอ่ะเคยอีเจียวเว่ยเว่ยชิงมาเนี่ย
เวซินเวซิน
ไปขอบ่อย I think your friend is also handsome. No handsome อะไร
Thank you
ไป ลงออกออกไป
very much. Appreciate that. Thank you so much.
<laughs> อ่ะโอเคเพื่อนอาจจะหล่อขึ้น
อ๋อ <laughs> อาจจะหล่อขึ้น
อาจจะหล่อขึ้นนิดหน่อย
เป็นดูอะขอบคุณครับหล่อขึ้นนิดหน่อยเออมึงว่างๆสักวัน
ไม่ว่าง
จ้า จ้า
ทำไม
จ้าแม่ดารามีอีเวนต์เยอะปะ
เด็ก ฮะ
มีอีเวนต์เยอะปะช่วงนี้
ไม่ช่วงนี้เก็บตัว
Look like I'm less coming to your TikTok live.
นี่ฮาวนี่ฮาวสวัสดีครับเดวี่ handsome too 对
David so handsome.
我很帅吗？
你很帅。
对，我很帅，我帅，我帅，
帅
帅，我帅。
ใช่
对对对
ความหมายจะเปลี่ยน
เอ อเป็นคลาสเรียนภาษาจีนนะคะวันเนี้ย
เออ
แบบเราก็เหงาเหงา เราก็เลยมาไลฟ์คุยกับทุกคนแต่ก็จะหลับอะ <laughs> วันนี้ง่วงมากเลยอะ
他很漂亮。是的。
เชี่ยเชี่ย
嗯嗯
จำได้เลยการเชียร์การเชียร์เนี่ย
嗯，谢谢กับการใช่เหมือนกัน
แบบว่า ชอบพูดตอนอยู่บริษัท การเชียร์การเชียร์
How are you today? Pretty great. What about you, Femina? How was your day?
Good day
คือทำไมถึงอยากเรียนจีน
เพราะว่า เหมือนแบบเราได้ยินภาษาจีนมาเยอะมั้งเลยแบบว่า
อยากพูดบ้าง
อยากพูดบ้างเออแล้วแบบก็ดูซีรีส์จีนอะไรอย่างเงี้ย
เออรอบข้างคือพูดภาษาจีนเกือบหมดนะ ขอบคุณครับคุณใจส้มครับพี่บี
วันนี้คุณไปฉีโชเจียนหรือยังไปมาแล้วค่ะ ไปฉีโชเจียนแล้ว เราจะไม่ไปกลางไลฟ์แน่นอน อุ้ยขอบคุณนะครับ
เฮ้ยขอบคุณครับผมคุณใจส้มครับผม
คือทำไมต้องอย่างนั้นนะ ทำไมต้อง
คือคุณอยากให้ผมล้มวินคุณเหรอ
ทำไมต้องอย่างเงี้ย
มันเป็น มันเป็นท่าใจส้ม
หรอ
เออต้องมี
หรือว่าเราต้องทำกันบ้างไหมทุกคนถ้าใจส้ม
มันต้องแบบจุ๊บเงี้ย
หรอ
เออท่าใจส้ม มันก็ไม่ต้องขนาดนั้น <laughs> เบา
If you guys send orange heart, I will do <laughs> like this. My friend teach me.
Yep, when you guys support the heart me, right? And then we have the special choreograph. How to say ท่าอะไร choreograph ปะ Yep, like this. เฮ้ยทุกคนคูณสอง ทุกคน
โอ้ คูณสอง How to say คูณสอง
double
double ไม่ใช่ภาษาจีนสิ
อ๋อเหลี่ยงเป้
เหลี่ยงเป้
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 ทุกคนครับสามคนสามคนทุกคนสาม
<gasps> เจียเจีย ไม่ยอม
พี่นุ่นยังเดี๋ยวเราเอาคูณสาม